ว่า เราจะหาลูกค้าที่ไหนมาซื้อกับผลิตภัณฑ์วัฒนธรรม ถ้าเราคูณจากรายได้ต่อปีกับจำนวนคน เราจะมีเงินมหาศาลมากนะครับคือ40ล้านล้านบาท เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเนี่ยเป็นห่วงว่าเริ่มต้นของโครงการมาได้อย่างไร ท่านประธานครับ ในประเด็นที่สองที่ผมอยากพูดถึงก็คือเรื่องสิทธิเสรีภาพการแสดงออก ของคนทำงานสร้างสรรค์โดยธรรมชาติของคนทำงานสร้างสรรค์เนี่ยอยากจะทำงานสร้างสรรค์ที่ ไม่ซ้ำจากคนเดิม แปลกจากคนเก่า คิดออกนอกกรอบ หรือบางทีก็ทำอะไรที่มันค้านสายตากับคนอื่น แต่สิ่งเหล่านี้มันอาศัยบริบททางกฎหมาย มันอาศัยบริบทของสภาพแวดล้อมสังคมที่เจริญรุดหน้า แต่ในประเทศไทย เรากลับพบ พระราชบัญญัติพรบหลายฉบับอย่างน้อยที่ผมค้นตอนนี้ที่มันเกี่ยวข้องโดยตรง6ฉบับ ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการกีดขวาง ระดับสติปัญญาการแสดงออกของคนไทย ด้วยเหตุผลของรัฐก็คือมันขัดกับศีลธรรมอันดี มันขัดกับความมั่นคง เรามีตัวอย่างสิ่งเหล่านี้นะครับอย่างเช่นพรบประกอบกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์ องค์กรจัดสรรคลื่นความถี่การกำกับการประกอบกิจการวิทยุโทรทัศน์กระจายเสียง นะครับกิจการโทรคมนาคมโดยเฉพาะในพรบที่สำคัญแล้วกันนะครับก็คือพรบส่งเสริมภาพยนตร์และวิดีทัศน์ปี51พรบนี้ เมื่อ2 เดือนที่แล้วเพิ่งมีการทำประชาพิจารณ์กันท้ายสุดทางฝั่งเอกชนก็ออกมาต่อต้าน สาเหตุก็คือว่าพรบถูกขยาย ขอบเขตอำนาจของคนที่พิจารณา ขอบข่ายการลงโทษหรือแม้กระทั่งค่าธรรมเนียมที่เพิ่มมากขึ้น สิ่งเหล่านี้นะครับเป็นเครื่องมือ ขวางวิธีคิดของคนทำงานสร้างสรรค์ เรามีตัวอย่างว่าหนัง ไม่ต่ำกว่า15เรื่องที่ ถูกเซ็นเซอร์ห้ามฉาย เรามีเกม หลายท่านอาจจะคงได้ยิน นะครับ Home Sweet Home ที่เราไม่สามารถ access เข้าไปเล่นได้ เรามีเพลงที่เมื่อก่อนเราเคยได้ยิน ประเทศกูมีแล้วท้ายสุดเราก็ถูกส่วนราชการฟ้องเราก็ไม่สามารถเข้าไปในเพลงเหล่านี้ได้ แล้ว สิ่งที่ผมพูดมาเราลองกลับไปดูตัวชี้วัดสิครับ ผมไปเปิดดูในตัวชี้วัดดัชนีเสรีภาพของสื่อขององค์กรสื่อไร้พรมแดนในปีนี้เอง เราอยู่ในอันดับที่106จาก180ประเทศ เราอยู่ในระดับที่เขาเรียกว่ากลุ่มยากลำบาก ดังนั้นผมอยากฝากให้กับท่านรัฐบาลดูพื้นฐานสำคัญก็คือเสรีภาพของคนแสดงออก หรือแม้กระทั่งในข้อมูลของ Soft Power Index ของโลก เราอยู่ในอันดับที่ 41 ตกมาจากอันดับที่ 35 ใน 12 อันดับแรกเป็นประเทศที่เป็นประชาธิปไตยเต็มตัว สิ่งที่เราตกเนี่ยครับเราอาจจะได้คะแนนสูงในกลุ่มวัฒนธรรมแต่ในคะแนนในส่วนอื่นเช่นการเมืองการปกครองเรื่องการศึกษาเรื่องวิทยาศาสตร์เราได้คะแนนน้อยมากเพราะฉะนั้น softpower มีความหมายที่มันกว้างขวางมากกว่าคำว่าวัฒนธรรม ประการที่3ที่ผมอยากเสนอ เป็นพื้นฐานก็คือเรื่องการส่งเสริมสวัสดิการของคนทำงานสร้างสรรค์ ปัจจุบันเรามีคนที่ทำงานสร้างสรรค์เนี่ยนะครับตามข้อมูลของสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์เนี่ยอยู่ 980,000 คนใกล้ๆจะล้านคน ถ้าเเราบวกคนอีก20 ล้านคนเข้าไป คำถามผมก็คือว่าสวัสดิการชีวิตความเป็นอยู่ของคนเหล่านี้จะอยู่กันได้ด้วยอะไรบ้าง เพราะแรงงานเป็นพื้นฐานสำคัญมากของตัว ฝั่งผู้ผลิต เป็นฐานสำคัญของระบบเศรษฐกิจของประเทศ แต่เรากลับไม่พูดถึงสวัสดิการเขาเหล่านั้น โดยเฉพาะใน 60% ของแรงงานคือประมาณ 600,000 คนที่ตัวเลขปัจจุบัน ไม่ได้อยู่ในระบบการจ้าง ไม่มีสัญญาจ้าง โดนละเมิดสิทธิในการทำงานการทำงานเกินเวลาการได้ค่าแจ้งไม่เป็นธรรมสภาพการทำงานที่เสี่ยงกับอันตรายจนถึงชีวิตได้โดยเฉพาะในอาชีพใหม่ๆที่เราเรียกว่าอาชีพ รับจ้างอิสระหรือฟรีแลนซ์ซึ่งเป็นอาชีพที่คนรุ่นใหม่ ทำอยู่จำนวนสูงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นผมจึงฝากอีกเรื่องหนึ่งที่รัฐบาลไม่ได้กล่าวถึงในตัวนโยบาย ท่านประธานครับประเด็นที่ทิ้งท้ายสุดท้ายก็คือเรื่องข้อสังเกต ผมว่าคำว่า soft power เนี่ย จากที่อธิบายหรือจากความหมายที่เคยพูดกันมาเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ทรัพยากรทางด้านวัฒนธรรม แต่สิ่งสำคัญก็คือการขัดเกลา การปรุงแต่งการเติมกิจกรรมการเพิ่มคุณค่าให้มันมีราคาเพิ่มมากขึ้นอันนั้นน่ะเป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องทำกัน งั้นในฐานะที่ทำงานในเรื่องนี้ ผมมีคำถามอีกคำถามอีก 2-3 คำถามฝากถึงรัฐบาลก็คือเรื่อง ตอนหาเสียงก็จะมีองค์กรที่เข้ามารับผิดชอบเช่นเรื่องไทก้า เราก็อยากรู้ว่าหน้าตาองค์กรจะมารับผิดชอบอุตสาหกรรมสร้างสรรค์หรือใน softpower กี่สาขากี่ประเภทด้วยเงินเท่าไหร่วิธีการทำงานจะทำงานอย่างไงเพราะเนื่องจากว่าในอุตสาหกรรมแต่ละอันเนี่ยก็มีลักษณะธรรมชาติที่แตกต่างกัน หรือเรื่องกองทุนก็มีกองทุนที่มีอยู่แล้วและกองทุนใหม่ ที่ทางพรรคเพื่อไทยบอกว่าจะตั้งกองทุนเพิ่มมากขึ้น ในฐานะที่เป็นฝ่ายค้านผมจะคอยติดตามแล้วก็การดำเนินงานของท่านแบบใกล้ชิดนะครับโดยเฉพาะในประเด็นเรื่องการจ้างงาน 20 ล้านตำแหน่ง1ครอบครัว1ทักษะ softpower และเป็นแรงงานสร้างสรรค์ที่มีจำนวนมากกว่า2 ใน 3ของโลกนะครับ ถ้าเป็นเช่นนั้นจริงเนี่ยผมก็ จะยินดีมากเราคงขึ้นเป็นอันดับ1 softpower ของโลกแน่ครับขอบพระคุณครับท่านประธานครับ